สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มารดน้ำต้นไม้เนาะ อากาศมันร้อนนะคะ อากาศมันร้อน รดน้ำต้นไม้กันนะคะ
จะมือไว้นี่ก่อนนะไม่ต้องทำอะไรมันนะ ก็มือไว้นี่ก่อนนะไม่ต้องทำมัน แค่ดูข้างในก่อน
สดชื่นสดชื่นนะคะ อากาศมันร้อนต้องรดน้ำเช้าเย็น
เวลาจะเน่า
ค่ะเพื่อนๆดอกชวนชม ใส่ปุ๋ย เร่งดอกก็ออกดอกให้ได้ชื่นชมแล้วเนาะ อันนี้ดอกพุดนะคะ ดอกพุดร้อยมาลัยนะคะ พุดร้อยมาลัยก็ ดอกไม่ค่อยบานเนาะ ต้องเอามาร้อยมาลัย อันนี้พุดกุหลาบ
ไม่ได้ตัดใบเลยเนี่ย
พุดกุหลาบจะดอกใหญ่นะคะ ยังไม่มีดอกนะคะ เพิ่งซื้อมานะคะ
บอนไซมันได้ตัด ตัดใบ สวยดิ
เพิ่งซื้อมานะคะ
ตัดใบ
อันนี้ก็ เป็นตระกูลอโกนิมานะคะ อันนี้จะเป็น
รวยรายวัน
พาร่ำรวย โอ้โห ดูดิ <laughs> โดน โดน โดนน้ำเมื่อกี้นี้ ต้นเขาอ่อนมากนะคะ อืม สีแปลงร่าง โดนน้ำอ่อนไปตามน้ำเลย ฮกหลงก็แตกหน่อใหญ่แล้วนะคะ นี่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 นะคะ เริ่มแตกแล้วนะคะฮกหลง เดี๋ยวก็เป็นพุ่มนะคะ เป็นพุ่มแล้ว อันนี้ก็ฤาษีแปลงร่าง สวยนะคะ สีนี้ อันนี้ไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เดี๋ยวจะขยายเนาะ เอาไว้ขยาย สีนี้ก็สวยนะคะฤาษีแปลงร่าง สีนี้ก็ยิ่งโตช้าเลยค่ะ ไม่ค่อยจะโต สีนี้ก็สวย มีอย่างละกิ่งละกิ่งเองกว่าจะขยายพันธุ์ได้นะกลัวใช้เวลาหลายเดือน มาดู อันนี้ก็เป็น ฤาษีแปลงร่าง อันนี้จะเป็นเขาบอกว่าหางประกัดเนาะ อันนี้โตไวกับเขาเลย ขยายพันธุ์โตไวมากอันนี้ ยังไม่ได้ผสมดิน ยังไม่ได้ผสมดินนะ เดี๋ยวจะเอาออกไปขยายอีกนะคะ สีนี้เป็นง่ายมาก ชำทีไรก็ติดติดนะคะ จริงมันก็ติดทุกต้นแหละ แต่ว่ามันจะโตเร็วโตช้า นี่ก็ ต้น ยางอินเดียดำ นี่แก้วหน้าม้านะคะเพื่อนๆ แก้วหน้าม้า อโกนิมา อโกนิมาก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เฮงเฮงเฮงนะคะ อันนี้สุขสมใจปองนะคะ สมใจปอง อันนี้ทับทิมอะไรนะ บัลลังก์ทับทิมนะคะ ซุปเปอร์เลสนะคะ อันนี้ซุปเปอร์เลส ทำไมไปเป็นแบบนี้เนาะ สยามพริ้งนะคะ สยามพิงค์ ระหว่างซุปซุปเปอร์เลสกับสยามพิงค์ก็คล้ายๆกันนะ คล้ายๆกันมากเลยนะ อันนี้ใบจะ ใบเขาจะงงๆเนาะ เหมือนเหี่ยวอ่ะ เขาอยู่มาอย่างนี้เป็นเดือนแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะใบตั้ง อันนี้ก็ลักกี้ค่ะ ลักกี้ ลักกี้สีสวยมากนะคะ ซื้อมายังไม่ได้ขยายพันธุ์เลยนะคะ ยังไม่ได้จำนวน อันนี้ก็รวยรายวัน ส่วนนี้รวยรวยรายวัน อันนี้ก็ซุปเปอร์พิงค์นะคะ ซุปเปอร์พิงค์ก็จะเหมือนกับ อะไรนะ เหมือนกับอะไรนะ สยามพิงค์ ซุปเปอร์พิงค์กับสยามพิงค์ อะ ซุปเปอร์พิงค์กับสยามพิงค์ หน้าตาคล้ายกันมากค่ะ ต้นนี้ก็ แยกหน่อออกมามันก็เปลี่ยนจะ ไม่เหมือนต้นแม่เลยนะคะ ต้นผิดกับต้นแม่ จะจะออกสี ปูนปูนแห้งๆนะคะ ปูนแห้ง ต้นแม่จะออกสีชมพูนะคะ อันนี้จะออกสีปูนแห้ง ก็ ตั้งชื่อคำคุณกายส้มนะคะ นี่ก็จะเป็นกระถางเล็กๆ สุขสมใจปองนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นโกศลนะคะ โกศลประกวด โกศลก็มีทั้งหมด สิบกว่าต้นได้นะคะ นี่ นี่โกศลประกวดนะคะ ใบใหญ่ นี่ดูใบนี้สิ ใหญ่แล้วก็สวยงามมาก โตเร็วนะคะ โกศล ก็ได้ประมาณสามเดือน สามเดือนสี่เดือนแล้วแหละ เลี้ยงมา ซื้อมาตั้งแต่ต้นยังน้อยอยู่นะคะ กล้วยไม้ดีกว่าไปดูกล้วยไม้ กล้วยไม้ของเราก็กำลังโรย เหลือดอกแค่นี้นะคะ อันนี้ก็ยังไม่โรยเลยนะคะเนี่ย ยังบานอยู่ ยังบานอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ อยู่เป็นเดือนเลยนะคะเนี่ย กล้วยไม้ ไม่ค่อยจะบานแต่ก็เวลาบานก็ ก็ไม่ค่อยจะโรยเนาะ วันนี้ก็ไม่มีคลิปอะไรมากนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดูต้นออมทองนะคะ ที่ ที่เราที่เป็นโรคเชื้อรานะคะ ที่เป็นโรคเชื้อราแล้วเรามาเปลี่ยนดินนี่ค่ะ ก็เป็นเวลเวลเนาะ อันนี้ เป็นเวลเวล อันนี้ก็เริ่มเป็นเวลเวล แต่ไม่รู้ว่านานไปแล้วมันจะกินเยอะไหม มันจะกินเยอะหรือเปล่า แต่ก็ค่อยยังชั่วกว่าเมื่อก่อนเนาะที่ยังไม่ได้เปลี่ยนดินให้ พอเปลี่ยนดินให้ก็ แต่ไม่รู้จะหายเป็นเชื้อราหรือเปล่าเนี่ย เชื้อราเขายังค้างอยู่ในต้นหรือเปล่า ก็เป็นแววๆแต่ไม่รู้ว่าเขาจะขยายวงกว้างเปล่าคอยฉีดยาเชื้อราเข้าไว้นะคะ อาทิตย์ละครั้ง ฉีดทั้งหมดนี่แหละค่ะ อาทิตย์ละครั้งละครั้งละครั้งนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากช่องปลายฟ้า channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ